What is your name? Hello, what is your name? อืม Spirit Box เลย ไอ้น้อง จี เอ็ม เอฟ เลย
อันนี้มันคืออะไรอะพี่
นี่แหละ
เนี่ยพี่เห็นปะไอ้เศษเศษไม้นี่คืออะไร
ไหนอะ มันคือขาตั้งกล้องไง
เนี่ย ไอสัตว์
อืม เห็นกล้องข้างบนปะล่ะเนี่ย เอาไว้ติดกล้องเนี่ย
หลัง
ข้างบน
ไม่ไม่ไม่มันถืออยู่นี่นี่ไอ้สัตว์ไอ้นี่มันไม่ใช่กู
<laughs>
อันนี้มันคือธูปเว้ย คือธูป
เอ้า ได้อะ
เออ เอาไว้จุดเว้ย เอาไว้จุด
เอ้าไฟฉายอ่ะ
เอาเอาเอา
ไม่มีใครแอดมาไง ก็
ตัด
เปิดประตูหน่อย <laughs> เอาธูปก็ได้
ทำเอง
ธูปเทียน เอาวะ เราจะพูดเลยไหม
โล
เอาดิ
ฮัลโหลโกด ฮัลโหลโกด
อ่า
โกด
What is your name?
โกด
เออปิดไฟ
เฮ้ย
Hello,
ดิปิดไฟจะดู
what is your name? Give up a sign.
จะดู Ghost Orb
โกด โกด what you try โกด what you try
ไว้
โกด
Hello โอเลโย
<laughs> โกด
เฮ้ย ทำไมไฟมืดหมดเลยวะ เกิดอะไรขึ้น
พอมันมีแค่เชิงเทียนไง
<laughs>
<laughs>
เหี้ยไม่มีใครเอาไม่มีใครเอาไฟฉายมาเจริญ
เชง
ควรจะ set up นะพี่นะ
Can you show yourself?
ไม่มี Ghost Orb ว่ะ
Are you angry?
กูไม่เจอ Ghost Orb
โกด fuck you
Are you friendly?
อะไร
Give us a sign.
เฮ้ย Ghost Orb Ghost Orb ห้องครัวห้องครัว
เฮ้ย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 
โอเคกูออกข้างนอกก่อน กูออกข้างนอกก่อน
ตั้งเชิงเทียนก่อนนะพี่
<laughs> เออ เราต้อง คืออะไรนะ Ghost Orb ใช่ไหม
Ghost Orb ไอ้เหี้ยมืดว่ะไอ้สัตว์เอ้ยเปิดไฟดิเออแน่ดอทกูวางแล้ว
เฮ้ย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 ไอ้ที่นี่มันพี่มันดับไฟดับเทียนกู
เฮ้ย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 ทำไมมันดุอย่างวะตัวเนี้ย
ทูบจะทูบแล้ว
Are you angry? เฮ้ย มันตอบเฮ้ย มันตอบเฮ้
เฮ้ยมาตอบเหรอ
เฮ้ เออมันตอบเฮ้
ตอบเลย
มันตอบเฮ้
มีโกดโอเหรอ
แสดงว่ามัน มัน มัน friendly ใช่ป่ะ คำพูดสุดท้ายกู Are you friendly ใช่ป่ะ แล้วมันตอบเฮ้ เฮ้
เฮ้ยมันจะเอามึงก่อนเลย
เฮ้ มันบอก friendly เฮ้ย มัน friendly กูตอบก่อนนะ
อุ้ย
Ghost Orb Spirit Box มึงว่าโยไกปะ
พี่มันปิดไฟ
Spirit Box ไม่รู้ แต่ต้อง แต่เอ้า ประตูปิดเหรอ อ๋อ ไม่ใช่
เอ้ยมีมีโอกาสเป็นโอริโยว่ะไอ้เหี้ยถ้าอากาศหนาว
เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอริโยมาแล้วต้น
อะไรโย
เฮ้ยดูดิว่าโอริโยคือต้องทำยังไงถ้าใช่มันอ่ะมันจะมีบอกอยู่นะว่าโอริโยมันคืออะไรบ้างอ่ะเฮ้ยเอาเลย
เร็ว อากาศหนาว อากาศหนาว อากาศหนาวไอ้เหี้ย
เอาไอเนี่ยที่ตรวจเฮ้ยเฮ้ยไฟฉายไม่มีอย่างตึงอ่ะตีเราอ่ะ
ใครปิดแล้วใครปิดไฟไว้ไอ้สัตว์
ผีไง
ผีมันไปไอ้นี่มันมันมันสับเบรกเอาไปแล้ว
หายแล้วมืด มืดมืดชิบหายเลยเนี่ย
มืดมาก <laughs> เหมือนจะ
<chuckles>
เหมือนจะเจอเลย
ไอ้เหี้ยพี่โอราโยมันจะต้อง
<chuckles> ว่าไปเอา
spirit box เว้ยเอา spirit box กับไอ้นี่มาดิ
ใช่มันใช่ตอบแล้วตอบแล้วตอบแล้วตอบ
ไม่มันมัน Spirit Box ไปแล้ว
แล้ว ตอบ spirit spirit box กับ ghost orb ไปแล้วเว้ยเติ้ลติ๊กเลย
โอ้ได้เลย
เออตอนนี้ตอนนี้มี Spirit Box กับ Ghost Orb ใครเอาไฟฉายไปอันหนึ่งวะไอ้ไฟฉาย
เหลือแค่
อืม
โง่ๆอันนั้นน่ะไอ้เหี้ย
อืม
อืมไม่ใช่ผม
ไม่มี
เหลือแค่เราหาไอ้หนาวๆแล้วก็จะไม่ได้โอริโย แล้วพี่
What is your name? Can you give me your name? What? เฮ้ยมันโยนสมุดเอ้ยมันโยนกรอบรูปเติ้ลเติ้ลมันโยนกรอบรูป
แล้วแล้วยังไงอะแล้วก็มืดกันหมดเลย
มันคือหลักฐานอะไรมันคือหลักฐานอะไรไม่ได้ใช่ไหม
ไม่รู้อะ
ไม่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 ทัน
Show yourself.
อุ้ยหกองศาพี่
มึงคิดว่าอะไรมี
โคตรหนาว
Can you show yourself?
มีแม มีแมโยไก
เฮ้ยมันบอกว่ามันมันมันทำอย่างเงี้ยเติ้ลเติ้ล <laughs> Kill
เฮ้ย
<laughs> อยู่ในหูกูอะ Are you angry?
เฮ้ยไม่ไม่ไม่แบบไอ้เหี้ยมึงดูมึงดูค่านี้มันดิไอ้เหี้ย
Are you friendly? I love you. I'm gay.
I'm gay I'm lesbian โกรธ
Give give up a sign.
นินจาโก
What is your name?
พี่มันซ่อมไฟยังไงวะ
ไปไปใต้ดินดิ
หา fuse box ข้างล่างไง Can you give me your name?
เฮ้ยนี่ไม่ใช่ fuse box เหรอ
Are you friendly?
ใต้ดินมีปะ
นี่ไง
Can you show yourself?
นี่ไงเนี่ยสปีไอไออะไรบล็อกบล็อกเนี่ย
ไม่ใช่ ไม่ใช่
Are you angry?
เฮ้ยหรือว่าหรือว่าจะอยู่เนี่ยวะเติ้ลเอ่อลงรถ
Are you friendly?
ลงรถ
เออลงรถ
เฮ้ยมัน friendly นะมันตอบ
เฮ้ย
friendly เว้ยแต่ถ้าถามอังมันโกรธหรือเปล่ามันไม่ตอบแสดงว่าไม่โกรธมัน friendly
ไม่โกรธ ไม่โกรธเด้อ
พี่กูหลงอยู่ในความมืดละ
Give up a sign มัน friendly อ่ะมันไม่รอดมันไม่ล่าหรอกตอนเนี้ยเราก็แค่
นี่ไงไอ้เหี้ยมันเปิดฝาออกได้มึงไม่ยอมเปิดฝา
หา
เปิดฝาแล้วมันไม่ดึงออกมา
เออนี่ไงไฟมาแล้ว
ไอ้เหี้ย
มันอ๋อที่กูบอกให้มันทำอะไรสักอย่างแสดงว่ามันไปปิดไฟอะดิกูก็คิดว่าพวกมึงเป็นทะลึ่งเปิดไฟจนมันดับไปเอง จี เอ็ม เอฟไม่มี
Friendly ว่ะ
มัน friendly
เป็นผีที่ friendly เหรอมึงอ่านดิมีไหมผีที่ friendly เนี่ยไอ้เหี้ย
ก็ไปดูโอริโยดูไปดูผีที่มันขึ้นนะว่ามันไปดูผีที่ขึ้นนะว่าหลักฐานหลักฐานแรกคือผีอะไรบ้างใช่ไหมแล้วก็ไปดูว่าข้อมูลมันอะ
แล้วก็ <laughs>
friendly หรือเปล่า
แล้วต่อโอริโจไหม
มันจะมี Onryo Mare แล้วก็ Yokai Yokai ไม่น่าจะ friendly อะ
พี่
อืมโยไคไม่น่าจะ
พี่
กูได้ยินเสียงคนร้อง
พี่
มันล่าเหรอ
เออ
ไม่ล่าไม่ล่า
ไม่ไม่ไม่ประตูไม่ปิดประตูไม่ปิดประตูไม่ปิด
ประตู Ghost event Ghost event
ก็ที่เว้นอย่าออกมานะอยู่ในนั้นแหละ
ทำไมอ่ะ
ไอ้เหี้ยถ้าถ้าล่าแล้ววิ่งออกมานอกบ้าน <laughs> วะไอ้สัส
มามามาไม่ล่าละออกแล้วหลุดแล้วหลุดแล้ว
Ghost event Ghost event เขาออกมาว่ะไอ้เหี้ยมันปิดไฟอีกแล้วเหรอไอ้สัตว์เอ้ยกูเพิ่งเปิดเมื่อกี้เอ้ยเดี๋ยวนะ Onryo ไหนวะต้องอ่านก่อนไหนว่า Onryo เนี่ย Onryo
เนี่ยอยู่หัวข้อที่สิบสาม
Spirit Box กด off แล้วก็ freezing
เอ่อถ้าจะเป็นโอริโยได้มันต้องไปเหยียบ DOTS ด้วยนะใครเฝ้า DOTS อยู่เปล่า
ไม่ DOTS ไม่ DOTS Onryo ไม่ DOTS ไอ้สัตว์
อ๋อนี่มันโยไกนี่หว่าถ้าโยไกมัน DOTS
เออแล้วมันไม่วิ่งผ่าน DOTS ด้วยไม่ใช่โยไก
ก็ตัดก็ไปที่หัวข้อแล้วตัด DOTS ออก
ใช่เปล่าวะกูยังไม่ได้ยังไม่ได้นั่งดู
ก็ไปดูดีก็บอกอยู่ให้ไปดู
DOTS ลืมลืมลืมโทษโทษ
เกมมันน่ากลัวจังวะ
มีเอ่อเรามีอะไรนะเรามี Spirit Box กับเอ่อ Ghost Orb ใช่ไหม
เฮ้ยมึงมึงอย่าเปิดไฟห้องครัวดิจะดู DOTS เนี่ยปิดปิดไฟห้องครัวหน่อย
Freezing มี Freezing เปล่าถ้า Freezing จะเป็นไอตัวเนี้ย
ไม่ ไม่มี freezing
มอลลิที่อะไรเนี่ยมอลลิ
มาลิ
เยอะ
เฮ้ยมันเหยียบเกลือพี่โอริโยมันกลัวไฟไหมพี่
มือ <laughs> กดเทียนนะ
เออเออ
<laughs> เออลองดิ
เอออาจจะโอริโยนะมันดับเทียนไปแล้วอ่ะ
เออมึงลองจุดจุดดับดับเทียนบ่อยๆถ้าเป็นโอไลโยมันจะล่าเลยเว้ย
ใช่เหรออะไรนะกูตายอ่ะ
ใช่เบเกตเบเกตบอกพี่เบเกตบอก
เออมึงมึงถามมึงถามว่ามัน
มันต้อง
friendly มันก็ friendly ใช่เปล่าล่ะ
เออต้องจุดจุดดับดับเทียนบ่อยๆถ้ามันล่ากูจะตายไปกับมึงเลยเว้ยเติ้ล
ใช่
กูกูอยู่กับมึงจุดจุดดับดับเทียนบ่อยๆเติ้ลดับเลยกดดับอ่ะ
หรือว่า เนี่ย มึงลองกระตุ้นต่อมมันบ่อยๆดิเหี้ยมันจะมันจะ friendly อยู่ต่อไหมวะ
โอริโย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  fuck you fuck you
<laughs>
แม่งตาย
เอ่อ can you เอ่อไม่ใช่ are you hungry
เอาจริงนะกูเฝ้า DOTS มาเนี่ยไม่ไม่วิ่งผ่านดอท
are you friendly เฮ้ย freezing freezing ควันออกปาก
เอ้ยโอริโยโอริโยพี่โอริโย
Onryo จริงเหรอ
<laughs> ใช่เหรอวะไม่ใช่ไม่ใช่
ควันออกปากควันออกปาก
ไม่ใช่ควันทูบกูเหรอ
เออหรือควันทูบไอ้เติ้ล
ไอ้เหี้ยควันธูปเออ
กูคุย กูคิดว่าควันออกปากไอ้ห่า
แต่ทูบยังไม่ดับนะ
อ้าวแล้วควันมาจากไหนฮัลโหลฮัลโหลไอเอ่อ give us a sign
เอ้ยอาจจะโอริโยนะพี่ขอขอเดิน
เนี่ย ควันกูออกปาก
ไหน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 
ออโรโยออโรโย
โอเลโยปาได้ละปาเติ้ลควันกูออกปากมึงลองยืนอยู่เฉยๆแถวๆนั้นน่ะควันมันจะออกปากเลยเว้ย
เออมาติดลบไปเลยเว้ยพี่เออได้โอริโยแล้ว
อ๋อไอ้เหี้ยมึงมึงลองจุดเทียนดิไอ้สัตว์จุดเทียนดิสักคนเอาชัวร์ดิ
จุดแล้ว
ไม่ควันออกปากถูกแล้วเทียนมันยังไม่ดับกูดูแล้วเช็คแล้ว
เออเทียนมันไม่ดับ
เออ
โอเลโยไอ้น้อง
อะไร คืออะไร
พวกกูมีมาตรฐานพอโอริโอไอ้นาง
เออ
คือออริโยกลัวกลัวไฟเว้ย
ก็นั่นแหละผมบอกว่าโอริโยมันกลัวไฟ
ไม่น่าล่ะแม่งถึงปิดไฟไอ้สัตว์
ก็ใช่ไงจุดจุดดับดับเทียนบ่อยๆมันไม่ชอบไง แบบว่ามึงมาแย่งกูดับทำไม
ไฟบ้าน ไฟบ้านมันก็ปิด
<laughs> เฮ้ยไฟกระพริบพอดีเลย
เขาบอกว่าออริโยออริโยเป็นผีแช่แข็งผีโดนแช่แข็ง
ล่าเหรอ นี่แหละตอบแล้วได้แล้วกูตอบแล้วนะไปเลยนะ ตอบยังทุกคนเติ้ลกดไปเลย
เอาแล้ว ถ้าได้มาผิดโดนใช้แขนต้องกลัวไฟ
กูบอกแล้วโอริโอกูกับเติ้ลแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย
<laughs> เออโอริโยอ่ะ
โดน The Mimic หลอกไอ้เหี้ย
แต่มันตอบ Spirit Box อ่ะแสดงว่ามันต้องผิดหลักฐานหนึ่ง
Ghost Orb คือ The Mimic อะ The Mimic มันจะไม่มีเออมันจะมี Ghost Orb ขึ้นเว้ยแล้วแม่งจะหลอกเราไอ้สัตว์
เชยไม่น่ารีบตอบ <laughs> แต่แต่ชัวร์ของกูอ่ะแต่ของกู Spirit Box อะชัวร์เว้ย มันตอบหลายรอบมาก